มีแต่ไร่นาใหญ่ๆ ผู้ไทยก็ให้ละบ่าวมาไถให้ บ่มีคนไถ พูนทางพูนก็ได้ นาก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง มันหนักคนดำบ่มี มีแต่น้องสาวกับแม่แค่นั้น พ่อกับเพิ่นบ่ได้อันเพิ่นเลี้ยงงัวก็เลยบ่ได้ดำ กะก็ยังเหลือสามท่อบักใหญ่ ยังเหลือหลายอยู่พี่น้อง แต่อันคนก็ยังบ่ทันได้แล้วเบิดดอก ผู้แล้วก็แล้ว แต่เพราะว่านาเฮาก็บ่แม่นนาน้ำปานใดนะ คันฝนบ่ตกแรงมันก็อั่นบ่ค่อยมีน้ำ เมื่อวานนี้ดำได้ ตั้งแต่มาดำนาได้สามไร่พี่น้อง สามมื้อสี่มื้อดำนาได้สามไร่ ปูนทั้งพูน ตั้งแต่คาเถียงทั้งนั้นลงมาเถียงเขาเจ้าได้พี่น้องนะพูนตั้งแต่ดอนลงมาน่ะ แต่มันเป็นไร่สามไร่อยู่แต่มันเป็นไร่ใหญ่ไหมพี่น้อง ไร่ใหญ่คือแบบนี้เลยนะไร่บักใหญ่นึงตั้งแต่พี่เทิงพี่ไร่บักใหญ่เลยอ่ะ มีแต่ไร่ใหญ่ๆยังเหลือหลายผู้อันนี้ก็เถียงเถียงอยู่ทางนั้น อันนั้นเถียงสาวลาวบ่ได้มาดำนามาตั้งสิบสี่ปีแล้วพี่น้องบ่ได้ดำนาทั้งนั้นก็เจ้าแล้วแล้วบ่ได้ดำนาตั้งสิบสี่ปีมาดำแล้วนั่นพื้นต้องมาบ่มาก็บ่ได้สงสารพ่อแม่ อันนั้นอันถนนนะพี่น้องเพราะว่ามันอันอันถนนมาแต่อันไปน้ำนาแหละ ถึงสิไปบ้านทั้งบ้านทั้งบ้านทั้งปุ่นก็มีแบบทางลัดนะพี่น้อง ทางลัดไปบ้านทะโพทางนั้นปลูกทางนั้นก็เถียงเรียนแถวกันพี่น้อง หน้าธงใหญ่เลยแถวนี้หน้าธงใหญ่เลยอ่ะ พูนทางนั้นเขาเจ้าก็กำลังดำพูนทางนั้นอันนั้นก็หน้าอันยายทางนั้นก็ได้ทางหน้ายายทางนั้นก็เลยใครแน่ยังได้ละละบ่าวหน้าละบ่าวเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็เลยมาซอยมาซอยไถบ่มีผู้ไถบ่มีผู้ไถก็เลยต้องกันละบ่าวซอย มีแต่ไร่บักใหญ่พี่น้องเพื่อสิแล้วไร่หนึ่งบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเพื่อสิแล้วไร่หนึ่งนี่โอ้ยดำจนบ่ได้ดำโดนเนาะจ้างคนงานจะอยู่เมื่อวานนี่ก็ได้นาไร่หนึ่งกับครึ่ง เบิดมื้อพี่น้อง คนเป็นสิบได้นาไฮ่หนึ่งกับครึ่งบ่รู้ว่าไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ส่ำใดแหละพี่น้องคนเป็นสิบยังอัน อัน ดำนาได้ส่ำนั้นน่ะนะพี่น้องแต่มันก็บ่ได้แข็งนะเฮาก็ดำไปเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันเป็นไฮ่ใหญ่คือไฮ่จั่งซี้แหละพี่น้องสามงานสี่งานจั่งซี้แหละไฮ่บักใหญ่ มันก็เลยอัน เพื่อสิได้ไฮ่หนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้ง ดำมาทั้ง เบิดนามีนาหาไฮ่ <laughs> เบิดนามีนาหาไฮ่นะทั้งนั้นก็น่ะนั่งนาละบ่าวเพิ่นแล้วแล้วพี่น้อง อืมอันนั้นทั้งทั้งนาน้ำเพิ่นทั้งนั้น ทั้งนาน้ำเพิ่นเพิ่นก็แล้วแล้ว แล้วแต่นาข่อยแหละแต่พวกยังบ่ทันแล้วก็มีนะเขาเจ้าดำอยู่แต่ว่าเขาเจ้าใกล้สิแล้วแล้วแหละ แต่ว่าเขาเจ้าดำเอง แต่ว่าสาวลาวนั่น จ้างนำ ดำเองมันบ่ทันดอกเพราะว่ามันยังยังบ่หากระดำเลยนะพี่น้อง ยังบ่ทันได้อันนั้นเลย หากระดำ เริ่มดำข่อยอันมาฮอดก็จังเริ่มดำเพราะว่า มันบ่มีผู้ดำ ก็เลยจำเป็นต้องมาปีนี้นะ ถ้าบ่มาก็สงสารพ่อแม่พี่น้องนะโดกกะก็จ้างโดกกะก็ เบิด สี่หาตาแล้วแหละพี่น้อง หาก็ได้นาสามไร่เบิดกะสี่หาตา